สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สบายดีโซสไดครับพบกันสามคนสักทีนะฮะ
ครับผมเมงกะลาบาหนีเห่า
วันนี้พร้อมหน้าพร้อมตา
สลามัดดาตัง
และซินเจ้า
พร้อมหน้าพร้อมตาครับสามสอวันนี้ก็รู้เขารู้เราท่านผู้ชมครับแต่ว่าอย่าตกใจนะวันนี้สามสอจะเป็นสามสอหมอดูก็ได้ <laughs> ว่าสมัยวันนี้สถานการณ์บ้านเมืองช่วงนี้เนี่ยมีอะไรที่โอ้น่าสนใจนะแต่บางครั้งมันก็พูดตรงๆไม่ได้พูดแบบวิทยาศาสตร์ไม่ได้นะ
ครับ
ต้องเลี่ยงๆไปใช้วิธีการหมอดูบ้าง วันนี้ก็
บังเอิญในมติชนนะเขาก็มีข่าวสกู๊ปของหมอดูสามคนเหมือนเราเลย
อืม
เอ๊ะแสดงว่าแนวโน้มสามคนนี่มันเป็นตัวเดินเครื่องดีเหมือนกันนะ
พิมพ์นิยม
พิมพ์นิยม นะครับ ท่านแรกก็คือท่านพินโยพงษ์เจริญ
<laughs> วันนี้เป็นนายก
นายก
อันนี้เป็น
สมาคมนะ
สมาคม
นายก
สมาคมโหราศาสตร์
สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ แล้วก็โสรัจจะนวลอยู่
ไอ้นี่บางคนเขาเรียกนอตราดามุสแห่งประเทศไทย
นี่นี่ก็ไม่ธรรมดา
โอ้แม่นเหมือนกันนะ
ไม่ก็คือ พูดง่ายว่าแกทายร้อยเรื่องอาจจะถูกเรื่องแล้วก็จำไปเลย
เอาละอีกท่านหนึ่งก็พัฒนาพัฒนศิริ
อืมก็
ไอ้นี่ก็เป็นโหนดังประจำมติชนนั่นแหละ
โหนดังแต่เน้นหนักไปทางการวิธีวางศิลาฤกษ์วางอะไรด้วยนะ
เหรอฮะ อ๋อ
สามคนนี้เขาพูดถึงเรื่องเมืองไทย เขาพูดยังไงบ้างน่าสนใจว่าการเมืองช่วงนี้
ถ้าห้องทรง ถ้าห้องทรง มีรูปก็โชว์สักหน่อยก็ดีนะแต่หน้าตาไม่เหมือนเราหรอก <laughs> ถ้าพูดอย่างนี้เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะหมดหมดอะไรจะขายแล้วหรือไงเนี่ยสามสอถึงจะเอาหมอดูมาเล่น
เพราะมีเที่ยวหนึ่งนะเหมือนกันนะดรสุนัยที่พูดบ่อยนะสังคมไทยไปงมงายกับหมอดูว่าเขาอยู่นะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราพูดเนี่ยนะท่านผู้ชมครับประเดี๋ยวฟังไปก่อน
แต่หมอดูคนนี้ไม่ใช่นะ ที่ขึ้นรูปนี่ไม่ถูกละ
อันนี้หมอดูวารินใช่ไหม
เออนี่หมอดูวาลินนี่หมอดู
อันนี้วาลิน
อันนี้หมอ
เผด็จการ
เออไม่เป็นไร
หมอมา
ก็หมอดูที่ว่านี่คืออยู่ในมติชนออนไลน์
เออมติชนออนไลน์
ที่เขาวันนี้เขาออกอยู่ในมติชนออนไลน์
ทีนี้ ที่เราเห็นหมอดูโด่งดังเนี่ยเอาเถอะครับใครจะเชื่อก็เชื่อนะ
อืม
แต่เราไม่ใช่ไม่เชื่อแต่เรากำลังจะบอกบอกอีกมุมมองหนึ่งว่าที่หนังสือพิมพ์การเมืองอย่างมติชนเขาเอามาดูเนี่ยผมไม่ได้คิดว่าเขาคงเชื่อทีเดียวหรอกแต่เพราะว่าในสังคมไทยเนี่ยมันไม่เปิดช่อง ให้เราวิเคราะห์การเมืองแบบเป็นวิทยาศาสตร์ได้
และก็ตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมาพูดไม่ได้เลยต้องอิงดวงดาว
คือพูดง่ายว่า พูดความจริงทั้งหมดไม่ได้
ครับ อย่างยกตัวอย่างขอโทษเถอะอย่างเรานี่บอกว่าคนสำคัญจะตายปีนี้สมมุติอย่างนี้นะ
อืม
มีโอกาสติดตารางนะ
ก็พูดไม่ได้ด้วยถึงไม่ติดแต่เขาก็มองไม่ดีอ่ะ
เออไม่ดีแต่หมอดูนี่ทำนายว่าจะมีคนสำคัญตายนี่มาหลายปีแล้วนะไม่เห็นเป็นอะไรนี่หมอดู เห็นไหมฮะเพราะเขาอาศัยวัฒนธรรมตรงนี้อาศัยวัฒนธรรม
ก็โหราศาสตร์
การดูหมอเนี่ยมาอธิบาย
อืม
แล้วบังเอิญอำนาจนอกระบบเรารู้สึกจะเชื่อหมอดูเยอะด้วย
โอ้ยังอยู่กับยังยังผูกติดกับเรื่องนี้เยอะ
ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับเขาอธิบายบอกว่า จะเกิดเหตุการณ์ที่สำคัญนะครับ นะฮะอย่างท่าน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 พินโยเนี่ยบอกว่า ขณะนี้ เดี๋ยว
ดาวพฤหัส
เขาพูดถึงดาวพฤหัสนะครับ ขยงขยับปกติแล้วดาวพฤหัสเป็นดาวที่ให้คุณปัญหาที่เกิดขึ้นจึงไม่ได้เกิดจากดาวพฤหัสแต่เพราะปีนี้ดาวเสาร์กับราหูไปกุมกันอยู่ที่ราศีตุลแล้วดาวพฤหัสในราศีเมถุนไปเล็งดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ในดวงเมืองทำให้ดาวเสาร์กับราหูส่งกระแสไปถึงดาวพฤหัสดาวเสาร์ร้อยเปอร์เซ็นต์จึงถือว่าดาวชุดนี้เป็นดาวคู่แห่งการเปลี่ยนแปลง แล้วอ้างอิงไปที่ไหนรู้ไหมครับ
อืม
อ้างอิงไปบอกว่า เอ่อ นานๆจะเกิดเหตุการณ์โคจรแบบนี้ที่ผ่านมา
เคยมี
เคยมีแล้ว
สองครั้ง
สองครั้ง
ครั้งที่หนึ่ง
คือกรณีรัฐปัตตานีแข็งขืนพระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรอหนึ่ง
อันนี้ นี่รัชกาลที่หนึ่งนะครับ
อย่างนี้นะถ้าเราไปวิจารณ์นะ
ตอนนั้นตอนนั้นเป็นไงรัฐปัตตานีอาว่าหน่อย
เออ
คือจริงๆรัฐปัตตานีนะที่เขาโจมตีประเทศไทยว่าเป็นรัฐที่ ล่าอาณานิคมชาวสยามนะ ความจริงคำรัฐที่ล่าอาณานิคมมาในสมัยรัชกาลที่ห้าบ้านเรานะ
อืม
มันเป็นเรื่องของตะวันตก เสร็จแล้วแต่ปัญหาก็คือว่าในย่านในความสัมพันธ์แถบนี้นะประเทศไทยมีอำนาจเหนือประเทศเล็กๆอื่นๆใช่
สยามตอนนั้นเรียกสยาม สยามก็ไปเอารัฐปัตตานีมา
ปัตตานี
ส่วนด้านเหนือก็ไปเอาล้านนามา
ล้านนาไปเอา
ส่วนทางอีสานก็ไปเอาล้านช้างมา
ไปเอากระทั่งกัมพูชานะครับ
ภาพซ้ายเนี่ยนะท่านหมอดูพินโยเนี่ยนะ
อืม
คำพูดอย่างหมอดูพินโยเนี่ยเอาไปอภิปรายในสภาได้ไหม
ไม่ได้
เอออภิปรายบอกว่ากรณีรัฐปัตตานีแข็งขืนพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกต้องส่งกองทัพจากสงขลาพัทลุงลงไปปราบ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแยกรัฐปัตตานีออกเป็นหัวเมืองต่างๆพูดได้ไหมไปเออรอหนึ่งส่งกำลังไปปราบนี่ สงสัยทหารในกองทัพเขมรเลยนะ
คอมเมนต์ไปสะกิด
อ้าวแล้วหมอดูพวกนี้เห็นกราบกันไม่ใช่เหรอ
ไปสะกิดแผลกันเนี่ย
เออไม่ใช่พอหมอดูพูดอย่างนี้เป็นอะไรไหม
ไม่เป็น
เออไม่เป็นอะไรเว้ย
ฟังดีด้วย
เออ
แต่ว่าถ้าพวกเราพูดสะกิดแผล
อ้าวเห็นไหม
พูดไม่สร้างสรรค์เนี่ย
เมื่อเป็นอย่างนี้ ผมก็ยังแปลกใจแล้วทหารนี่เชื่อหมอดูเยอะนะ
หอบ
แล้วหมอดูพูดอย่างนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเราพูดไม่ได้นะ
ท่านสุนัย เลิกรัฐประหารนะกำหนดโดยหมอดูเท่านั้นนะ
เออ
คือคือพูดง่ายว่าจะรัฐประหารต้องไปดูหมอ
ดูหมอก่อน
เนี่ยเขาบอกครั้งที่หนึ่งเป็นอย่างนี้นะครับแล้วบังเอิญมาพูดพูดตรงกับเหตุการณ์เลย
อ๋อนี่ ลัก
พูดตรงกับเหตุการณ์ที่กรมศิลป์หล่อปืนนางพญาตานีนะครับ
จำจำลองไปยกให้ปัตตานี
เออ
เมื่อวาน
จำลองหนึ่งกระบอกไปวางไว้ที่ปัตตานี
ที่ทุกจะเป็นศาลเจ้าแม่
เอ่อลิ้มกอเหนียว
นิ้วกระเดียว
อ๋อสองสามวันนี้เองนี่
ก็คือข้างๆคือแซะนั่นแหละ
ข้างๆคือเส้นนั่นแหละ
สองสามวันนี้เองนี่เป็นข่าวอยู่นี่
ครับ นั่นสิแล้วผมถามหน่อยว่าแล้วทำไมปืนนางพญาตานีกระบอกจริงก็ไม่ได้อยู่ในพิพิธภัณฑ์ก็ตั้งตากแดดตากฝนอยู่ที่หน้ากระทรวงกลาโหมทำไมไม่ไปยกไปตั้งจะได้ไม่ต้องเสียงก็ประมาณไปหล่ออีกกระบอกหนึ่งอ่ะ
อ๋อไอ้นี่ปัจจัยก็คือค่าขนส่งทางรถไฟแพงหน่อย
แหมพูดอย่างนี้น่ารัก <laughs> นี่แหละพูดอย่างพูดอย่างวิทยาศาสตร์พูดจริงไม่ได้พูดอย่างหมอดูคงจะเป็นเรื่องดวงไงถ้าเกิดเอานางพญาตานีกลับไปปัตตานีแล้วจะต้องเสียรัฐคงจะคิดไว้อย่างนั้นนะ
อ้าวก็เป็นว่าลักษณะดาวที่มันอะไรที่ว่าอะไรกลุ่มอะไรอะไรเลงอะไรนี่เคยเกิดนานๆเกิดทีเขาว่าใช่
นะครับอ้าว อ่า เขาบอกเกิดมาแล้วนะหนึ่งครั้งนะเกิดอย่างนี้เลย
โอ้นานแล้วนี่นะครั้งแรกเลยนะ
ผมถามหน่อยมันมีการบันทึกประวัติศาสตร์ตรงนี้หรือเปล่าผมไม่รู้เลย
สองร้อยกว่าปีแล้ว
แล้วครั้งที่สองอ่ะ
อ่าครั้งที่สองไม่เห็นบอกเลย
หรือ
ไม่ครั้งที่หนึ่งคือตอนโน้น
อ่าครั้งที่หนึ่งตอนโน้น
คือตอนเอ่อครั้งที่หนึ่งนี่เป็นตอน เขาเรียกว่าสมเด็จพ่อของพระนเรศวรมหาราช
อืม
สมัยโน้นเขาอธิบายแต่ผมจำไม่ได้
อ๋อ พญาเจ้าพญาเจ้า
อ่า
พญาจักรพรรดิเจ้าเจ้าพญาจักรพรรดิ
แล้วพอมาถึงโสรจะฟันธงบ้างนะ
ใช่
จะเกิดภัยพิบัติแผ่นดินไหวไอ้นั่นก็ว่าไปสิครับเดี๋ยวนี้ก็แผ่นดินไหวเยอะแยะไปหมดละ
อืม
แต่ว่ารัฐบาลจะต้องเผชิญหน้ากับปัญหา
อืม
นะครับรัฐวิสาหกิจสงสัยเรื่องรถไฟเนี่ย ที่ก่อวอร์ดจะเกิดความวุ่นวายโกลาหลนะครับ ช่วงเดือนนี้เป็นระยะที่นายกจะได้รับอันตรายเอาอีกแล้ว
อืม อืม
เดือนนี้คือเดือนเดือนนี้เลยเหรอเดือนมิถุนาเนี่ย
เขาว่าอย่างนี้เลยเนี่ยช่วงเดือนนี้เป็นระยะที่นายกจะได้รับอันตรายจะมีบุคคลสำคัญเสียชีวิตเอาอีกแล้ว
อืม
เราเองพูดไม่ได้นะคนกลางในในรูปคนกลางเนี่ยนะโสรจักรเนี่ยนะจะมีบุคคลสำคัญเสียชีวิตและมีเรื่องขัดแย้งของประชาชนหลายหลากสีปะทุขึ้นเป็นสงครามกลางเมืองเอ๊ะทำไมวิเคราะห์คล้ายๆเราวะเนี่ย ถ้าผู้มีอำนาจไม่มีความรอบคอบพอจะถึงขั้นแตกหัก ถือเป็นระยะที่เปราะบางอย่างยิ่งเกี่ยวกับหน้ากากขาวหน้ากากแดงอะไรนี่เปล่า นะครับ นะ ปรากฏอีกอีกคนหนึ่งก็เหมือนกันครับอธิบายออกมาในลักษณะแบบเดียวกัน
อืม
แล้วระบุด้วยนะเดือนกรกฎาคม
แต่ว่า
จะเกิดเหตุ
แต่ว่าคนสุดท้ายนี่เขาค่อนข้างพูดต่างนิดเดียวว่าแต่ยังไงเขาเชื่อว่ารัฐบาลจะจะประคับประคองสถานการณ์ได้แล้วก็อยู่ครบสี่ปี
อืม
คนสุดท้ายนี่บอก
เขาบอกว่าเชื่อว่าสถานการณ์บ้านเมืองคนสุดท้ายเนี่ยคือท่านอะไรเนี่ยนะ
พัฒนาพัฒนสิริ
อ้าว
อืม
เชื่อว่าสถานการณ์บ้านเมืองคงไม่วุ่นวายจนคุมไม่อยู่
อืม
อาจจะเกิดเหตุขึ้นมาบ้างแต่ก็ต้องอยู่ที่รัฐบาลว่าจะมีการอนุโลมฝ่ายตรงข้าม นะแรงมาแล้วรัฐบาลจะยอมถอยหลังบ้างไหมเอ่อเอ่อศาลรัฐธรรมนูญจะขอมาหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าตอนนี้ก็เผชิญหน้าแล้วนี่นะเพราะรัฐสภาก็ไม่ยอมรับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยความหมายอย่างนั้นละมั้ง
เอาละรวมความ
เอาละครับเนี่ยเอาละความความว่าจะเกิดรุนแรง
รวมความก็คือว่าหนึ่ง ทั้งสามคนนี่พูดไปในทางเดียวกันว่าจากนี้ไปช่วงประมาณ สาม สี่ ห้า เดือนไปเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์ ไอ้ดวงดาวอะไรก็จะส่งผลให้เกิดความวุ่นวายในทางการเมือง
อืม
และอาจจะต้องมีถึงขั้นคนสำคัญต้องล้มหายตายจาก
เออ
แล้วก็รัฐบาลก็ต้องทำงานหนัก แล้วดีไม่ดีเสี่ยงถึงขั้นว่ารัฐบาลตัวนายกได้รับอันตราย
เพราะนี้นี่ผมไม่ไม่ไม่ได้บางอาจจะไปแช่งหลวงพ่อคูณนะผมเป็นห่วงหลวงพ่อคูณมากช่วงนี้
บุคคลสำคัญนั่นนะ
ครับถ้าเอาท่าน
ผู้สำคัญ
คน อ่า
แล้วทีนี้แต่ว่านั่นคือโหรนะแต่มันก็มาสอดคล้องกับที่เราพูดเมื่อวานนะ เมื่อวานดรสุนัย
ครับ
ที่บอกว่ากระบวนการที่จะต้องสร้างความวุ่นวายปั่นป่วนจนถึงขั้นคือจะล้มรัฐบาลแหละการจะล้มรัฐบาลเนี่ยก็คือจะต้องเกิดความปั่นป่วน
อืม
เมื่อวานก็วิเคราะห์ไปแล้วว่า กระบวนการจะมีอยู่สามแนวรบ แนวรบในสภา
ก็พรรคประชาธิปัตย์
ก็ ประชาธิปัตย์และคณะก็
ใช้การอภิปรายเรื่องงบประมาณไปสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจ
แล้วก็จองกฐินไว้คือเปิดสภามาปั๊บเนี่ยพรบนิรโทษกรรมพรบปรองดองพรบไอ้งบประมาณพรบสองล้านล้านเนี่ยนี่แนวรบในสภาก็จะออกศึกเลยส่วนนอกสภาเมื่อวานเราก็อธิบายไปแล้วนะ
ครับ
ครับ
อืม
ระเบิดหน้ารามวันนี้เขาก็เริ่มสรุปแล้วว่าเป็นเรื่องโยงการเมือง
เป็นกระบวนอาชญากรรมทางการเมือง
อ่า
อ่าเริ่มกวนเมือง บวกกับหน้ากากขาวมาแล้ว
มาแล้ว
คือคือก็พวกเดิมแต่แปลงร่าง แล้วก็บวกกับอะไรที่อยู่ลอยคลออยู่แถวสนามหลวงอ่ะ
อ่า ดังนั้นการที่เราดูหมอเนี่ย
อืม
นะครับก็ เราให้ความสำคัญเพียงเพียงว่า มีคนกลุ่มหนึ่งเชื่อระบบคิดอย่างนี้
เชื่อ
เราจึงเก็บระบบคิดอย่างนี้
อืม
มาประกอบการวิเคราะห์ทางการเมืองแบบวิทยาศาสตร์ของเรา
เราขอขออาศัยวิธีการของหมอพูดเท่านั้นแหละ
หนึ่งอาศัยวิธีการสองเก็บวิธีคิด
เชื่อเกี่ยวดี
ของคนกลุ่มหนึ่งมาประกอบอ่ะอย่าลืมนะถ้าคนเชื่อมากๆนี่
ฮะ อืม
ก็เหมือนกันเนี่ยครับทำไมวันดีๆนี่นะครับโรงโรงแรมแน่นหมด
อืม
อืม
ก็เพราะวันดีมันตกวันเดียวกันเลยแต่งงานกันทุกวันเลยแต่งงานกันวันนั้นอ่ะ
ท่าน นี่สสส่วนไหนนะนะ
อืม
เวลารับการ์ดวันแต่งงานนะเอ้ยตั้งหกงานวะ
อ่าเห็นไหม
จะไปแยกร่างมาได้ไงบร
จริงๆก็ก็เป็นอย่างนั้นแหละ
เพราะมันเกิดจากความเชื่อเดียวกัน
เชื่อใช่ใช่
และความเชื่อเดียวกันแม้จะเป็นเรื่องไสยศาสตร์มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของวิทยาศาสตร์ในการวิเคราะห์เหมือนกัน
ใช่ ใช่
เอาละ
นะครับ
ทีนี้ไอ้เรื่องหมอดูเราพูด